สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ present ตัวโปรแกรม Pre-order นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูเมนูหลักๆนะคะว่า มีเมนูในการใช้งานอะไรบ้าง เริ่มจากตัวเมนูด้านซ้ายนะคะ จะเห็นว่าจะมีอยู่ทั้งหมดประมาณ 7 เมนูนะคะ เมนูแรกจะเป็นเมนู Pre-order สำหรับให้ทางเซลล์อะค่ะทำการคีย์ Pre-order เข้ามานะคะ เมนูที่ 2 จะเป็นเมนู Supervisor Approve ก็คือสำหรับให้ทาง Supervisor เป็นคนอนุมัติเอกสารที่เซลล์เป็นคนบันทึก Pre-order เข้ามานะคะ เมนูที่ 3 จะเป็นเมนูของ Manager Approve จะเป็น step ที่ Manager ทำการอนุมัติเอกสาร หลังจากที่ทาง Supervisor อนุมัติมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เมนูที่ 4 จะเป็นเมนู Confirm Pre-order นะคะ Confirm Pre-order เนี่ยคือสำหรับให้ทาง Billing อะค่ะทำการตรวจสอบเอกสารว่า Pre-order เนี่ยเรียบร้อยไหม ถึงจะค่อยยืนยันเพื่อที่จะไปทำการ gen เป็น CO นะคะ 4 เมนูที่ 5 ค่ะ 5 คือเมนู Query Pre-order สำหรับการตรวจสอบว่าในแต่ละวันมี Pre-order ออกไปแล้วกี่ใบ ถึงสถานะไหนแล้ว Supervisor อนุมัติหรือยัง Manager อนุมัติแล้วหรือยัง หรือไปถึงขั้นตอนของการออก CO แล้วหรือยังนะคะ สามารถตรวจสอบได้จากหน้าจอนี้ เมนูถัดไปจะเป็นเมนู Query Stock สำหรับให้ตรวจสอบยอดสินค้าคงเหลือ ว่าสินค้าคงเหลือเนี่ยมีเหลืออยู่ที่เท่าไหร่ ได้ทุก store เลย store main store อื่นๆนะคะ รวมถึงสามารถดูได้ด้วยว่ามี PO pending เนี่ยค้างส่งอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ส่วนเมนูสุดท้ายจะเป็นเมนูการกำหนด Authorize สิทธิ์ในการเข้าใช้แต่ละหน้าจอนะคะ ซึ่งทางหน้าจอนี้ทาง IT จะเป็นคนกำหนดให้อีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะลองดูเลยว่าเมนูที่เรานำเสนอไปเนี่ยมีใครที่จะต้องใช้งานอะหน้าตาเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวจะล็อกอินใหม่เป็นเซลล์นะคะ J01 นี่จะเป็น Salesman นะคะที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อทดสอบนะคะ หน้าจอแรกเลยจะเป็นหน้าจอของ Pre-order กดปุ่ม Pre-order เข้าไป จะเห็นว่าจะมี main menu ก่อนนะคะ main menu จะเป็นรายหน้าจอสำหรับการโชว์รายละเอียดว่าเรามีเอกสารอะไรที่มีการคีย์เข้ามาบ้าง ซึ่งในแต่ละหน้าจอเนี่ยค่ะไม่ว่าจะเป็นหน้าจอ Pre-order Supervisor อนุมัติ Manager อนุมัติสามหน้าจอนี้เราจะมีเรื่องของการเช็ค Authorize นะคะว่าใครมีสิทธิ์ที่จะเข้าหน้าจอไหนบ้าง และใครมีสิทธิ์เห็นเอกสารอะไรบ้าง ขึ้นอยู่กับภายใต้ sales team ของตัวเองนะคะ ถ้าเราต้องการที่จะเพิ่มเอกสารใหม่ก็กดปุ่ม New นะคะ จากนั้นก็จะบันทึกข้อมูล นะคะ ข้อมูลที่จะต้องบันทึกมีอะไรบ้าง ช่องซีรีส์นี่โปรแกรมจะ default ให้เป็นปีเดือนนะคะ ส่วนช่อง number เนี่ยจะเกิดขึ้นหลังจากที่เรากดปุ่ม save เรียบร้อยแล้วนะคะ ช่อง date คือวันที่ที่เราทำ pre-order นะคะ โปรแกรมจะดึงข้อมูลมาให้เป็นวันที่ปัจจุบันก่อน สามารถที่จะแก้ไขได้นะคะ ตรงนี้จะเป็นประเภทของการขายว่าเราต้องการเปิดบิลเป็นประเภทไหน นะคะ ช่อง customer อันนี้เปิดบิลนะคะ ช่อง customer PO number เป็นช่องสำหรับใส่ว่า PO number ที่ลูกค้าให้เรามาเนี่ยเป็น PO เลขที่เท่าไหร่นะคะ ช่อง Cust PO date Cust PO date ก็คือวันที่ของเอกสาร PO ลูกค้านะคะว่าลูกค้าให้เรามาใน PO เนี่ยเป็นวันที่เท่าไหร่นะคะ สมมติลูกค้าให้มาเมื่อวาน อันนี้คือ delivery date คือวันที่ส่งมอบ ที่เราแจ้งกับลูกค้าไปว่าเราจะส่งมอบสินค้าให้ลูกค้าเนี่ยวันที่เท่าไหร่นะคะ อันนี้คือ VAT code แล้วก็ VAT type ว่าเป็น exclude หรือว่า include ช่องถัดไปจะเป็นช่องสำหรับการเลือกลูกค้าว่าลูกค้าที่เราต้องการนำเสนอขายเนี่ยคือลูกค้าเจ้าไหนนะคะ ที่อยู่อะไรแล้วก็ address ship อะไรนะคะ คือที่อยู่จัดส่ง ตรงนี้จะเป็นข้อมูลที่มาจาก ระบบที่ทางเจ้าหน้าที่ที่เขามีหน้าที่ในการสร้างรหัสลูกค้าขึ้นมาค่ะ เขาจะสร้างขึ้นมาให้อยู่แล้ว เราสามารถเลือกมาใช้งานได้เลยนะคะ ผู้ติดต่อตรงนี้สามารถเขียนไว้ได้ว่าผู้ติดต่อที่เราต้องการเนี่ยคือใครนะคะ เบอร์ติดต่อนะคะ อันนี้คือเบอร์ติดต่อของผู้ติดต่อว่าเขาต้องการให้เราติดต่อที่เบอร์ไหนนะคะ ตรงนี้จะเป็นรายละเอียดว่า ไม่แสดงวันที่ไหม ไม่โชว์แถม ไม่โชว์หลอต ไม่โชว์ expire date ไม่โชว์ item ไม่โชว์ลายเซ็น ไม่โชว์คำว่าแถมบิล หรือว่าสั่งปริ้นเฉพาะ first code ตรงนี้เป็นเงื่อนไขนะคะในเอกสารที่จะมีผลในการพิมพ์บิลนะคะ เราก็เลือกระบุได้เลยว่าครั้งนี้เราจะไม่โชว์ส่วนแถมหรือว่าไม่โชว์ expire date นะคะ หมายเหตุตรงนี้เป็นหมายเหตุที่จะไปแสดงในหน้าบิลนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นหมายเหตุกลางบิลนะคะ ตรงนี้จะเป็นหมายเหตุสำหรับ CCS นะคะ ที่ว่ารอบที่แล้วได้นำเสนอโปรแกรมไปกับทางทีมผู้บริหารนะคะ แล้วก็มีเพิ่มในส่วนของหมายเหตุที่จะให้ทาง CCS ได้รับทราบว่าเซลล์มีข้อความอะไรหรือมีหมายเหตุอะไรที่ต้องการจะบอกให้ CCS เนี่ยดำเนินการ ซึ่งตรงนี้จะไม่มีผลในการนำไปอยู่ในหน้าบิลนะคะ เป็นแค่ข้อมูลเฉยๆ ต่อนะคะ ก็จากนั้นเราจะมาเลือกตรงส่วนของ item นะคะว่า item ไหนที่เราต้องการที่จะขายเลือกได้ทั้งเราสามารถที่จะค้นหาได้ทั้งชื่อแล้วก็รหัสนะคะ จากนั้นเลือกตรง Stock Type ตรงนี้จะเลือกเป็น default 1 นะคะ แล้วก็เลือกว่ารายการนี้คือเป็นรายการแถมไหมหรือว่าไม่ใช่นะคะ ถ้าเป็นรายการขายก็ใส่ตรงนี้ได้เลยจำนวน 10 ชิ้นนะคะ แล้วก็ใส่ราคาที่เราต้องการขาย สมมติใส่ราคา 400 บาท โปรแกรมจะคำนวณให้เลยว่า total อยู่ที่เท่าไหร่ หลังจากนั้นก็ให้กดปุ่ม save นะคะ เมื่อเราทำการ save แล้วเนี่ย โปรแกรมจะทำการrunning number ให้ปกติเลย ว่าเป็นเบอร์ที่เท่าไหร่ พอขึ้นเดือนใหม่เดี๋ยวมันก็จะ reset เป็นเบอร์ 1 ให้อัตโนมัตินะคะ หลังจากนั้นเนี่ยข้อมูลทั้งหมดเนี่ยก็ยังคงอยู่ให้เราเพื่อให้เราสามารถที่จะเลือก item ใหม่ได้ กรณีที่ในใบนั้นมันมีสินค้ามากกว่า 1 รายการที่เราต้องการขายนะคะ แล้วก็กดปุ่ม save นะคะ ถ้าสมมุติใบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วเราต้องการที่จะส่งเอกสารให้ทาง Supervisor อนุมัติต่อก็ออกไปที่ Main Menu นะคะ ด้วยการกดปุ่ม close แต่ถ้าเราต้องการที่จะสร้างเอกสารใหม่เลย ก็กดปุ่ม new หน้าจอก็ยังอยู่ที่หน้าจอนี้ แต่ว่าจะเคลียร์ข้อมูลเก่าออกไปให้เพื่อให้เราเริ่มบันทึกข้อมูลใหม่นะคะ สมมติว่าเอกสารใบนี้เราเรียบร้อยแล้ว เราก็กดปุ่ม close นะคะ จะเห็นว่าเบอร์ 43 จะมาแสดงที่เพจของ main menu นะคะ จากนั้นเนี่ยสถานะเนี่ยค่ะ สถานะจะเป็น open นะคะ แล้วเราก็สามารถดูได้เลยว่าอันนี้คือ Salesman นี้ก็คือเป็นของเรา เพราะฉะนั้นหน้าจอนี้จริงๆอาจจะเป็นแค่ Salesman เท่านั้นนะคะ ที่จะมีสิทธิ์เห็นข้อมูลของตัวเองได้นะคะ ต่อไปจะมีอยู่กันทั้งหมด3ปุ่มนะคะ ปุ่ม edit ก็คือกลับไปแก้ไขเอกสารเบอร์เดิม ปุ่ม attach ก็คือจะเป็นการแนบเอกสารไฟล์ที่เราต้องการที่จะแนบไปให้ทาง supervisor หรือ manager ดูว่า หรือแม้แต่ทาง building เองเพื่อที่ให้เขาดูว่ามีเอกสารอะไรที่แนบมาบ้างนะคะ กับ 3 ก็คือเรื่องของการ confirm ก็คือเป็นการยืนยันตรงนี้เพื่อที่จะส่งเมลไปให้กับทาง supervisor นะคะ สมมุติเรามีการแนบเอกสารก็วิธีการก็คือกดที่ปุ่มนี้นะคะ แล้วก็เลือกเอกสารว่าเอกสารอะไรที่เราต้องการจะแนบไป สมมติว่าเรามีตัวนี้ แล้วก็เซฟ ตัวอย่างเอกสารเนี่ยที่เราจะแนบเนี่ยสามารถแนบได้ทุกประเภทเลยนะคะ Word Excel หรือว่าจะเป็นภาพ หรือว่าจะเป็น PDF นะคะ สามารถแนบได้มากกว่า 1 ไฟล์นะคะ ถ้าเราแนบไปแล้วทางที่ Supervisor หรือ Manager เนี่ยสามารถที่จะดาวน์โหลดดูได้จากตรงนี้ได้เลยนะคะ อันนี้สมมุติว่าเราแนบเสร็จแล้วเรียบร้อย จากนั้นเราก็จะมาทำการ confirm นะคะว่ารายการนี้เราต้องการที่จะ confirm นะคะ จะมีเพิ่มปุ่มมาก็คือจะเป็นตรงนี้สำหรับกรณีที่เซลล์ทำแล้วปรากฏว่าเอกสารเบอร์นี้คือฉันต้องการยกเลิกก่อนที่จะส่งไปให้ Supervisor เราก็เลือก mark ตรงนี้นะคะ แล้วก็กดปุ่ม cancel นั่นก็คือเอกสารใบนี้จะถูกยกเลิกไป จะไม่ถูกส่งไปที่ไหนนะคะ แล้วก็เปิดเอกสารใบใหม่ได้เลยนะคะสำหรับเคสนี้คือเคสสำหรับกรณีที่ต้องการ confirm เนาะเดี๋ยวเราจะกดปุ่ม confirm พอ confirm เนี่ยตรง from mail นะคะ from mail จะเป็นเมลจากเซลล์ซึ่งทางทีม IT อะค่ะ เขาจะกำหนดไว้อยู่แล้วว่าเซลแมนแต่ละคนเนี่ยคือมีอีเมล address อะไรนะคะ มันจะ default มาให้เลยตามที่ user login เข้าไปนะคะ ส่วนอันที่ 2 ที่เพิ่มเติมขึ้นมาหลังจากที่ประชุมครั้งที่แล้วก็คือจะเป็นเรื่องของ to mail to mail เนี่ยจะเป็นการ default ค่ามาให้ว่า supervisor ที่เราต้องการส่งไปเนี่ยคือเมลอะไร ตรงนี้มีการทำหน้าจอโปรแกรมไว้ให้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนิดนึงตรงนี้ค่ะ จะมีที่ให้ set up ไว้แล้วว่า email supervisor กับ email manager เนี่ยต้องการให้ default เป็นใครนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะ default เป็นเมลของ supervisor มาให้ว่าเราต้องการส่งเมลหาใครเนาะอันนี้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะมีเรื่องของการปรับ wording นะคะว่ากรณี subject ขออนุมัตินะคะ แล้วก็ส่วนของตัว body เนี่ยก็คือจะเป็นการรบกวนพิจารณาอนุมัติ pre-order เบอร์อะไรนะคะ salesman คือใคร แล้วก็ customer อะไรนะคะ อันนี้คือปรับตามที่ทางทีม IT ได้ขอรายละเอียดจากทางทีมเซลล์มาแล้วนะคะ ล่าสุด จากนั้นเราก็กดปุ่มโอเคเพื่อที่จะส่งเมลไปให้กับทาง Supervisor นะคะ หลังจากที่เราส่งไปเรียบร้อยแล้วใน main menu เนี่ยค่ะ จะถูกเคลียร์เอกสารเบอร์นั้นออกนะคะ แล้วเราก็จะไปเช็คเมลกันว่าเมลของ Supervisor ได้รับเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวไปเช็คเมลกัน ต่อนะคะ ก็จะมาเช็คเมล จะเห็นว่าในหน้าเมลอะค่ะ เราจะได้รับอีเมลเป็นเบอร์เอกสารเบอร์ 43 เมื่อสักครู่นะคะ เราก็คลิกเข้าไปนะคะ โดยอีเมลเนี่ยจะส่งมาจาก watechrxmail@gmail.com นะคะ ซึ่งตรงนี้ข้อความที่เมลได้รับอะค่ะ ก็จะเป็นตาม subject นั้นเลย ก็คือขออนุมัติ PO เลขที่อะไร Pre-order เลขที่อะไรนะคะ แล้วก็ตัว body เนี่ยก็จะเป็นว่ารบกวนพิจารณา pre-order number จากเซลแมนคนนี้นะคะ customer ไหน แล้วก็จะมีลงท้ายให้ว่าขอแสดงความนับถือตรงนี้ก็คือเป็น format ที่เรากำหนดไว้ให้นะคะ เสร็จแล้วตรงนี้จะมีลิงก์นะคะ ให้เรากดเข้าไปเพื่อที่จะอนุมัติเอกสารนะคะ อันนี้จะเป็นหน้าที่ของทาง Supervisor ทั้งนี้เนี่ยก็จะมีตัวเอกสารแนบนะคะ ทาง Supervisor สามารถดูเอกสารแนบได้เลยว่าทางเซลล์เนี่ยแนบเอกสารอะไรมาให้บ้าง ก็จะ attach มาให้ในเมลเลยนะคะ หรือถ้าลืมดูที่หน้าเมล เวลาที่เราไปอนุมัติเอกสารนะคะ เราสามารถไปวิวดูได้อีกทีหนึ่งนะคะ จากนั้นก็กดเข้าไปตามลิงก์ได้เลยนะคะ ตามลิงก์แล้วเราก็ล็อกอินนะคะ เป็น Supervisor สมมติอันนี้คือ รหัส Supervisor นะคะ ก็จะเห็นว่าเป็นเอกสารที่พร้อมที่จะให้เราทำการอนุมัตินะคะที่แท็บของ Pre-order Supervisor Approve นะคะ จากนั้นก็กดปุ่ม View นะคะ ดูได้ว่าเอกสารคือ รายละเอียดเป็นยังไง ขายสินค้าอะไร นะคะ ถูกต้องไหมนะคะ แล้วก็ close ออกไป แต่พอเรา close เนี่ย ข้อมูลทุกอย่างมันจะถูก refresh มันก็คือเหมือนโปรแกรมบนเว็บ พอ refresh ปุ๊บเนี่ย มันก็จะเป็น list ทั้งหมดที่ยัง pending ค้างในการอนุมัติอยู่ แต่ถ้าเราอนุมัติทั้งหมดแล้วเนี่ย ก็จะเห็นแค่ใบเดียวล่าสุดที่เราต้องทำนะคะ อันนี้เบอร์ 43 เนาะ แล้วก็ attach สามารถเข้าไปดูได้ว่าเขาแนบเอกสารอะไรมาบ้างนะคะ จากนั้นก็มี 2 ปุ่มให้ทำการเลือกที่จะ อนุมัติหรือ reject กลับไปให้ทางเซลล์ทำการแก้ไขนะคะ ถ้ากรณีที่เรากดปุ่ม reject โปรแกรมก็จะ default มาให้เลยว่าเฮ้ยตัวเมลเนี่ยคือส่งกลับไปที่เซลล์นะ แล้วก็ส่วน from เนี่ยก็คือจะเป็นอีเมลของทาง supervisor เองนะคะ แล้วจะมีตัว subject ก็จะเขียนว่าไม่อนุมัติเอกสารเบอร์นี้ แล้วก็ตรง body ก็คือไม่พิจารณาอนุมัตินะคะ ก็จะตีย้อนกลับไปให้ทางเซลล์ ทางเซลล์เนี่ยก็คือทำการแก้ไข แล้วก็ส่งเมลกลับมาให้ทาง supervisor ใหม่ step จะเป็นแบบนี้นะคะ ระหว่างเซลล์กับ sup แต่ถ้าเอกสารเบอร์นี้ มีสิทธิ์ที่จะให้อนุมัติก็ confirm ได้เลยนะคะ ถ้าตรวจสอบเรียบร้อยแล้วโอเค ก็กดปุ่ม confirm นะคะ กดปุ่ม confirm เนี่ย from mail ก็จะเป็น from mail จากทาง supervisor นะคะ พอดีจุ๊บเซตอีเมลของ sup ผิดจริงๆ เมล sup ต้องเป็น MOO เนาะ อันนี้คือมัน default ตาม salesman ที่ login นั่นแหละ แล้วก็ to email เนี่ยจะเป็นไปถึง manager นะคะ ตรงนี้เราจะเซตไว้ที่ salesman นะคะ ตอนนี้ก็จะไปถึงตัว manager นะคะ แล้วก็บอกว่าขออนุมัติเอกสาร pre-order เบอร์ไหนนะคะ แล้วก็จะเป็น detail ประมาณนี้เนาะ กดปุ่มโอเคปุ๊บ เมลก็จะถูกส่งไปให้ที่ทาง Manager นะคะ Manager ก็ทำลักษณะเดียวกันกับ Supervisor เลยนะคะ เราจะกลับไปเช็คเมลกันว่าเมลมาหรือยัง นะคะ เมลก็จะต้องรอสักพักหนึ่ง เมลมาแล้วนะคะ ก็จะบอกว่าขออนุมัติเอกสาร pre-order เหมือนกันเลย แต่เป็น step ของเมลของ